สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองเด้อจ้า มาจ้ะวันนี้พี่โยก็ อยู่เวรนะจ๊ะตอนนี้ก็ จัดของจัดอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะก็เลยถึงเวลาได้เวลากินข้าว <laughs> พอดี น้องสาวที่ว่าทำงานด้วยกันเขาไม่ได้มาทำงานจ้ะวันนี้เขาลาเขาเลยไปเที่ยวกระโทก
แม่อร่อยนะ
เขาก็เลย
รู้ว่าน่ากดอร่อยจริงจังเนาะ
ไป ถามซื้อของซื้ออะไรว่าพี่โยจะกินอะไรนะจ๊ะพี่โยก็เลยฝากซื้อผัดไทย
พี่สาวคนสวย
อันนี้เป็นผัดไทยก็กระโทกนะจ๊ะนี่
ทุเรียน หนังกินเลยมันก็เกี่ยว
โอ้
มันขมนะแม่เจออันใหม่ด้วย
40 บาทนะจ๊ะน่ากินนะจ๊ะนี่นะ มันจะมากินผัดไทยกับพี่โยด้วยจ้ะนี่
พี่เจอแบบใจเหนียวอ่ะมันไม่เหมือนร้านนั่น
จะได้แบบว่า
อ๋อมันคนละร้านเนาะ
อืมเจอได้แล้วอร่อย
พี่โยก็นึกคิวผัดไทยมานานเลยด้วยจ้ะนี่
นี่เลยกินอยู่ เอาไทยกี่
มาด้วยจ้ะ
อะไรอยู่วะยิ้มหายเด้อจะบอก
โอ้
ผู้ชายว่ากินมาไทยอยู่จะไปส่ง พี่โยยิ้มหายเด้อ
เขานั่นอยู่ไลฟ์อยู่
มา จ้ะมากินผัดไทยกับพี่โยด้วยจ้ะนี่
เป็นไงด้วย มันดำโผล่นะ
เออมันใหม่อะเนาะแล้วข้างในก็เหมือนจะไม่สุกนะ
อร่อยด้วยจ้ะนี่
ก็เป็นร้านพ่อยบ้านอร่อยร้านที่ของ
เสียง หมู่น้องๆที่อยู่เวรด้วยกันก็เสียงว่าฝากซื้อหอยทอด
อร่อย มันคนละร้านก็อร่อย
<laughs> หอยทอด
มัน
ไม่น่ากินเท่าผัดไทยของพี่โยด้วยจ้ะนี่โย ไปดีพี่โยสั่งผัดไทยอยู่คนเดียวนะจ๊ะ กล่องก็อาจจะมั่วๆหน่อยนะจ๊ะเพราะว่า พี่โยใช้ กล่องตัวเดิมที่ว่าเคยใช้ตั้งแต่แรกนะจ๊ะถ่ายเพราะว่า เครื่องใหม่ไปบ้านเผื่อน้องแนนกับแม่หรืออยากถ่ายอะไร จะได้เอาไว้ถ่ายนะจ๊ะพี่โยเลยถือเครื่องเก่ามาจ้ะ ไปจ้าเนี่ยมากินผัดไทย ช่วงขอพักเบรกก่อนนะจ๊ะเนี่ย กลับไปก็จะได้ ไม่ต้องกินข้าวไม่ต้องนั่นนะจ๊ะนี่ อาบน้ำเข้านอนเลยจ้ะ แต่ถ้า น้องไม่ได้ตื้อ ผัดไทยมาให้นี่พี่โยก็ต้องกลับไปกินข้าวกับบ้านอยู่ดีนะจ๊ะ จะได้ผักก็ให้ถั่วงอกมาอย่างเดียวจะน่าจะแบบว่า จริงๆพี่โยอยากกินกับพวกหัวปลีพวกอะไรอย่างงี้ด้วยนะจ๊ะ
งานเป็นเรื่องแบบ ทำให้กิน แค่นี้กินเป็นแล้วเหรอ โอ้
กล่องใหญ่ๆแน่นๆ40 บาทเลยจ้ะ สีสันน่ากินจ้ะ แต่ก็นานหลายปีแล้วจ้ะที่พี่โยไม่ได้กินผัดไทย ส่วนมากไม่รีก็ผัดจะมีให้กินนะจ๊ะ หลังจากที่ว่าพี่โย
อะไร
ลาพักผ่อนไป หลายวันนะจ๊ะกลับมาอีกทีก็เชิงจะ งานวุ่นวายหน่อยนะจ๊ะ
แบบนี้
อร่อยจน ได้หลายด้วยจ้ะเนี่ย40 บาท อันที่จริงเขาก็ มีมะนาวมาให้ด้วยจ้ะแต่ว่า พี่โยชิมแล้วรสชาติน่าจะแบบพอดีเพราะพี่โยไม่ค่อยชอบกินเปรี้ยวเท่าไหร่นะจ๊ะก็เลยไม่หยิบมะนาว มาเด้อจ้านี่
เที่ยว เดี๋ยวอ๋อ อ๋อ ไม่รู้ ไม่รู้ แต่ที่เรียนมาไม่มารับเขาก่อนแล้วแม่ อ๋อเหรอ ก็ว่านั่นแหละที่เขาบางคนแล้วเขาบอกว่าเขาคงไม่ได้อย่าง มันช่วยพอ
พี่โยก็ไม่รู้แห่ง ชวน FC คุยเรื่องอะไรจ้ะมา ชวนแต่กินกับผัดไทยนี่แหละจ้ะ
อืม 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 อันนี้ บางบอนคือ อันนี้ขนมของซื้อเพิ่มไว้ อันนี้ของหนา อันนี้ของหนา ของหนา ของ นี่ ของ ว่าหนาว ก็ขอโทษที่
โอ้ หอยทอดก็พากันอิ่มเลยจ้ะนี่ พี่โยผัดไทยยังไม่อิ่มเลยจ้ะนี่ เพื่อนๆกับน้องๆเขา กิน หอยทอดเองกันหมดแล้วจ้ะพี่โยยัง ผัดไทยยังไม่หมดเลยจ้ะเนี่ย
ไปสาย สตรอเบอรี่ด้วย
ได้หลายจริงๆนะจ๊ะมาแบบแน่นกองเลยจ้ะเนี่ย
ใช่ มีนางในเรื่อง เออนางของ นางแมง ใช่เหรอ ตาที่เคย อร่อย ก็กินกันกี่บาท
หมดแล้วจ้า
ไม่รู้ เออดูตรงไหน
นี่นะจ๊ะก็หมดเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะนี่ วันนี้พี่โยก็ พามา ดูแบบวันที่พี่โยอยู่เวรลึก2 ทุ่มอะไรเงี้ยถ้าพี่โยไม่ได้ กลับไปกินข้าวบ้านก็แมลี่ก็ จะหาซื้อกับข้าวกินส่วนมากพี่โยก็ได้กลับไปกินบ้านเลยจ้ะแต่ว่า วันนี้น้องเขาไปกระโถกมันจากก็เลย ถามว่าพี่ที่อยู่เวรเนี่ยอยากกินอะไรกันก็เลยจะซื้อ มาเผื่อนะจ๊ะ พี่โยก็เลยบอกว่า อยากกินหอยทอดนะจ๊ะแต่ว่า น้องกับเพื่อนอีกคนก็บอกว่าอยากกินหอยทอดจ้ะพี่โยอยากกินผัดไทยนะจ๊ะ <laughs> ไม่รู้หาว่าตัวเองกินหอยทอดจ้ะจ๊ะ
เป็น
ก็อร่อยดีจ้ะ40 บาทซื้อมาจากกระโถนนะจ๊ะแล้วก็วันนี้คลิปพี่โยอาจจะแบบว่าดูมั่วๆนะจ๊ะเพราะว่าพี่โยใช้กล่องตัวเก่าในการถ่ายทำนะจ๊ะในครั้งนี้เพราะว่าตัวใหม่ก็คือไว้ให้เมลี่กับน้องแนนเอาไว้ ถ่ายเพื่อว่าเวลาว่างๆอยากถ่ายทำอะไรนะจ๊ะ โยก็ จะได้ให้น้องกับแม่ถ่ายไว้รอพี่โยก็ เอาตัวเก่ามาใช้นะจ๊ะเพราะว่ามันมีแอปมีพวก แบบว่า ข้อมูลสำคัญอะไรอยู่ในเครื่องนี่นะจ๊ะพี่โยก็เลยถือเครื่องนี้ไว้นะจ๊ะ ภาพก็อาจจะไม่ค่อยคมชัดอะไรเท่าไหร่นะจ๊ะก็เลย แล้ว FC สงสัยว่าทำไมบัดนี้ ภาพพี่โยมัวๆเนาะอะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะ นะจ๊ะก็พามากินผัดไทยก็เสร็จสรรพเรียบร้อยเดี๋ยวพี่โยก็ต้อง ไปทำงานต่อนะจ๊ะก็ มา กิน เหมือนพักหน่อยกินข้าวเอาแรงก่อนนะจ๊ะ เอาละจากคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้นะจ๊ะพี่โยก็ ขอขอบพระคุณ FC ทุกๆคนนะจ๊ะที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่โยและก็ครอบครัวนะจ๊ะ พี่โยรัก FC ทุกคนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า